สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนชาว YouTube แล้วก็ผู้ติดตามทุกท่านนะครับ สวัสดีครับ อยู่กับผมเช่นเคยครับ กับพี่แมวล้อเหล็กซิ่ง มา ดูเจ้าซานี่ HY 215C กันนะครับ ก่อนปีใหม่นี้ก็เปลี่ยนสีเสื้อใหม่ครับ อยู่ค่ายใหม่ ACE เห็นคนเขาล่ำลือกันนะครับ เยอะ <laughs> นี่ครับ ก็มาดูสาวจีนกันหน่อยครับ สาวจีนก็ จะประมาณนี้นะครับ เพื่อนๆคงจะรู้กันดีนะครับ สเปคเดินล่างของเขานะครับ ช่วงล่างนะครับ ก็ไม่ต้อง บอกกันเยอะนะครับ ก็คิดว่าคงเข้าใจนะครับ สาวจีนคันนี้ก็น่าจะหลายผัวแล้วนะครับ เนี่ยดูจากสภาพนะครับตาแก่บอกโอ้ปวดหัว กับคนขับ แต่ไม่รู้ว่าจะมาปวดหัวกับผมหรือเปล่านะครับ เนี่ย จกข้างครับ เดี๋ยวมาดูกัน เนี่ย ก็ไม่รู้ว่าโดนอะไรมานะครับ แต่เถ้าแก่เขาบอก น่าจะโดนไม้นะครับ ตอนนี้ก็รอศูนย์อยู่นะครับ ศูนย์ยัง ไม่ว่าง นี่ครับ สเปคเครื่องยนต์นะครับ น้ำหนัก ก็ น่าจะพอเข้าใจกันนะครับ เพราะว่า ก็เห็น เขาลงกันเยอะแยะนะครับ ว่าอะไรเป็นยังไงนะครับ เจ้าซานี่ 215C ครับ สภาพก็จะประมาณนี้แหละครับ งานขุดสระ พัฒนาที่ดินนะครับ 3,500 คิวนะครับ วันแรกของผมนะครับ หลังจากที่ว่า ไม่ได้ขุดมา เกือบ3 เดือนนะครับ มาลองสาวจีนคนนี้ไม่รู้จะเป็นยังไงจะสวยหรือเปล่าไม่รู้นะครับ <laughs> ก็ มารอติดตามกันอีกทีนึงครับ เพราะว่า กว่าเราจะชินกับ control นะครับ สภาพก็จะประมาณนี้ครับ ไม่ใช่บลูทูธนะครับรุ่นนี้ นะ เพื่อนๆสายขับสายโจกกันทุกคนก็น่าจะเข้าใจนะครับ ดูจากสภาพของขี่นะฮะ ว่าผมก็เพิ่งมาขับนะครับวันแรก ยังไม่ได้สักมุมเลยครับ <laughs> แต่ขนาดนี้ก็ ไม่รู้จะว่ายังไงนะครับ นี่ครับ ช่วยผมพิจารณาหน่อยครับ กระจกข้างล่างแตกนะครับ ข้างบนแตกนะครับ ก็ต้องใช้เวลา บูรณะกันอีกนานนะครับว่าจะ เข้าที่เข้าทาง เพราะว่าเรามาขับเอาเงินนะครับไม่ได้มาขับเอารถ แต่ถ้ารถไม่ดีแล้วก็ต้องเปลี่ยนรถขับนะครับไม่ไหว เดี๋ยวไม่ได้ตังค์ ต่างคนต่างมีภาระนะครับ เนี่ยแหละครับ รถใหม่นะครับแต่มันเก่า ก็ค่อยเป็นค่อยไปนะครับเพราะว่า เราจะมาจัดทีเดียวเลยก็ไม่ได้เพราะว่า เถ้าแก่เขาก็ จะว่ายังไงดีล่ะ ก็หาเงินเหมือนกันนะครับ ค่อยเป็นค่อยไป ก็ไม่มีอะไรมากนะครับเพราะว่าเพื่อนๆก็คงจะรู้จักกันดีนะครับ กับเจ้าซานี่ตัวนี้นะครับเพราะว่าตอนนี้เขามาตีตลาดเยอะ ยังไงก็ฝากกดติดตามด้วยนะครับช่อง พี่แมวล้อเหล็กซิ่งนะครับ ทาง YouTube สำหรับคลิปนี้ก็ ไว้แค่นี้ก่อนนะครับเพราะว่าเดี๋ยว จะวัดที่ตรงนี้นะครับแปลงนี้ 3,500 คิวหรือประมาณ5ไร่นะครับ ยังไงผมจะลง อีกทีว่าเป็นยังไงกับ สาวจีนนะครับ ว่าจะสวยหรือจะไม่สวยนะครับสาวลูกนี้ สวัสดีครับ